ครับอันนี้โอ้ยคลื่นยิ่งใหญ่ลมยิ่งแข็งวันนี้ <laughs> เรือพัดลงเอง พี่น้องเอ้ย ทะเลอันดามันของเราลมโหดมันก็โหด <laughs> มาได้แล้วแรงขึ้นมาหมดแล้วหมด โอ้คลื่นก็ใหญ่ลมก็แข็งพี่น้องเอ้ยนี่แหละทะเลอันดามันของเรา <laughs> เราจะได้โอ้ เร่งเร่ง ลูกคลื่นหน่อยๆด้วยนะพี่น้องเอ้ยเม็ดสองเม็ดอ่ะ เนี่ยจะ มาแล้วเนี่ยจะได้กินมาได้กินจะเลี้ยวหัวเรือหลบไม่รู้เนี่ย <laughs> ได้ดูพี่น้องเอ้ย ดู ของทะเลอันดามัน ของกินก็น่ากินมากเลยเนี่ย เรา กินนะ ได้ก็ นี่คลื่นลมมันแข็งวันนี้ลมแข็งพายุเข้าแล้ว แล้วเรือพัดโปงเลงโปงเลงหมดแล้วเนี่ย <laughs> จะออกไปหาปลาปะเนี่ยไม่รู้จะไปได้ไม่ได้ ดูก่อน คือน้อยพี่น้องเอ้ยประมาณเมตรหนึ่ง2 เมตรอ่ะ มา นี่แหละเนี่ยทะเลของเราอันดามันของเรา ถึงเวลามันโหดมันก็โหดแต่เวลามันงอบมันก็งอบ เราต้องพยายามสู้ต่อไปเด้อลูกคลื่นน้อยๆ เราทำมาหากินนะ ไม่ได้ก็พายเรือหลบบ้านเราดิเนี่ยยังไม่ห่างฝั่งเท่าไหร่คลื่นน้อยๆ ถ้าออกไปกลางทะเลตายเลยละพี่น้องเอ้ย นี่เนี่ย เราลอกคลื่นมา นี่แหละทะเลบ้านเรา ลูกคลื่นน้อยๆเนาะ <laughs> ตามท้ายเรือมาแล้วเนี่ยหันเรือหลบบ้านแล้วหันเรือหลบบ้านแล้วไม่อยู่แล้ว <laughs> ลูกคลื่นตามท้ายเรือมาเราเป็นมวลหมดแล้วเราเป็นมวลหมดแล้วดูพี่น้องเอ้ย นะ ได้กินไม่ได้กินก็มันรู้กันแล้ววันเนี้ย นี่แหละทะเลบ้านเรา ถ้ามาท่องเที่ยวหน้านี้ก็ต้องแลให้ดี ที่อันดามันฝั่งตะวันตกเป็นหน้าเยอะหน้าคลื่นหน้าลม <laughs> เนี่ย เราเอาดูเอาพี่น้องเอ้ยมันโหดแรงทะเลอันดามันเวลาโหด คลื่นน้อยๆเนาะก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับคลื่นใหญ่ลมแข็งถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ